ดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เราพามาชมรถบ้านๆอีกแล้วนะคะทุกท่าน รถบ้านๆราคามิตรภาพนะคะ ซื้อไปใช้งานแบบคุ้มค่าคุ้มราคา นอกจากทรงสวยแล้วนะคะ เครื่องยนต์ดีด้วยค่ะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายเลยทีเดียว คันนี้นะคะเป็นรถ TOYOTA VIOS ค่ะ รุ่นตัว S นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ รถบ้านแท้นะคะ เคยติดแก๊สแต่ตอนนี้ถอดออกไปแล้วนะคะ ก็เหลือแต่น้ำมันเบนซินอย่างเดียวนะคะ ก็เติมกันได้เลยนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้หมดเลยค่ะ เลือกเติมเอาได้นะคะ เอาที่สะดวกที่สบายใจเลยค่ะทุกท่าน แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ประหยัดประหยัดค่ะทุกท่าน ขับขี่สบายใช้งานได้ดี เกียร์ออโต้นะคะ ขายเงินสดขายตามสภาพนี้เลยนะคะ คันนี้ก็จะมีตรงสีภายนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ค่ะ เกียร์สมบูรณ์ขับขี่ได้สบายค่ะ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยพอได้ค่าน้ำมันนะคะ เล็กๆน้อยๆพอรถกันได้ค่ะ รถอยู่แถวบางบอน หนองแขม กรุงเทพนะคะ สนใจติดต่อโทรคุยโดยตรงกับผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ ท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมเจรจาต่อรองราคาหรือต้องการไปดูรถนะคะ ท่านติดต่อกับผู้ขายโดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ เพราะทางด้านของแอดมินก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สนใจยังไงทักไปโดยตรงได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ